มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ความฝันของพระอาจารย์ปริศนานะคะ พระอาจารย์ปริศนาฝันคืนวันพระนะคะ โอ๊ตบ่ได้ที่จะแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะฝันหน่อยๆฝันบ่หลายฝันว่าเป็นพระนะคะ พระมีพระมาเขียนเลขใส่ดินให้นะคะ เขียนให้สามตัวจำได้แม่นนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเป็นเลขเบิ้ลนะคะ
ฮัลโหล
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
ยินข่าวว่าพระอาจารย์ฝันดีบ่ค่ะ
อันว่าแม่นว่าแม่นฝันดีอยู่เด้
ฝันจังไดค่ะ
เออ <coughs> ฝันอันว่าสิเว้าให้ฟังแต่มื้อนั้นล่ะแต่ก็เลยบ่เว้าก็ย้านมันบ่เป็นวรรคเป็นตอน
ค่ะ แม่นค่ะ
เออก็เลยว่าอันถ้าเอาอันตอนสองเท่าว่าซั่นก็เลยว่า
ค่ะเลขสูตรคือเลขสูตรเลขฝันคือเลขฝันค่ะ
ฝัน
จังบ่งง
เออจักว่าหลวงปู่บ้านใดอามาหาแล้วมานั่งอยู่กับดินเราเขียนเลขให้เบิ่งบาดนี้เมื่อวานนี่โยมทายกเราอันสองเท่านั้นออกมาวัดเราอันเลยเว้าให้เราฟังเราว่าบ่แม่นภูมิเจ้าที่เพิ่นบ่ว่าซั่นคันมันคันมันคันแม่นฝันเห็นคนนี่มันต้องเห็นหน้าแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
แนมหน้าเว้ากันแม่นบ่
ค่ะ
นี่นี่บ่ได้ถามเราเด้ล่ะเรานั่งลงปั๊บอันควักมือไวๆมา <coughs> ควักมือไวๆมานี่ว่านะเราว่ามานี่ว่าซั่นเราก็นั่งลงนั่งลงแล้วเราเขียนเลขให้แต่ว่าบ่ได้แนมหน้าเราเด้บ่บ่บ่ได้เบิ่งหน้าเราเบิ่งแต่ช่วงอันช่วงหน้าอกลงไปหาพื้นดินไปอ่าก็เลยว่าเราเขียนเราเขียนให้เราเขียนใส่ดินบ่ได้เขียนใส่ปากกา
ค่ะ ค่ะ เขียนเลขเขียนเลขใส่ดิน
เออเขียนเลขใส่ดินเขียนใส่ดินแล้วเขียนหกหนึ่งหนึ่งซั่นเด้มานี่เราก็เอาเอามือนี่เราไปกวดเลขหนึ่งตัวสุดท้ายออกแล้วว่าตัวนี้บ่เอาแล้วว่า
ค่ะ
เออตัวนี้บ่เอาแล้วว่ามานี่เราก็เลยมาเขียนเลขหกใส่ใส่ด้านหน้าเลขหกมันเลยเป็นหกหกหนึ่งซั่นเด้เออมันเลยเป็นหกหกหนึ่งอ่าตอนนั้นล่ะก็เลยหูเมื่อขึ้นแล้วว่าเอาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วว่าจังซี่ตัวนั้นบ่เอาเอาตัวนี้แล้ววางซี่ก็เลยหูเมื่ออันพอดีครับถ้ายกสองเท่านั้นออกมาเมื่อวานก็เลยบอกให้ฟังเอาบอกให้ฟังแล้วว่า
อื ม
อ่าบ่แม่นภูมิเจ้าที่เพิ่นบ่ว่าซั่นเจ้าที่เพิ่นแห้งว่าซั่น
เพิ่นนุ่งชุดขาวบ่คะพระอาจารย์
อ๋อก็เป็นพระเนาะพระ
โอ้พระ
พระเด้แต่ว่า
พระ
นอนตื่นช่วงนอนตื่นขึ้นมาตีสามอ่ะ พยายามทบทวนความฝันอยู่ว่ามันหลวงพ่อปานใด คือบ่เคยเห็นบ่ฮู้จัก ปกตินี่การฝันเห็นไผนี่ต้องฮู้จักเพิ่นซั่นเด้ อันนี้บ่ฮู้จักบ่เคยเห็น
ค่ะ
แต่ว่า เรา เราก็ ห่มผ้าอยู่หรอกห่มผ้าจีวรอยู่ผ้าสบงก็นุ่งอยู่ แต่ว่าเรานั่งกับพื้น เราเขียนเลขใส่พื้นให้
เขียนเลขใส่พื้นดิน
เออใส่พื้นดินเขียนหกหนึ่งหนึ่งซั่นเด้บัดนี้เราก็เอามือเอามือเราเนี่ยเฮ็ดแบนๆนั่นไปกวดออก อ่าไปกวดเลขหนึ่งตัวสุดท้ายนั่นออกแล้วว่าตัวนี้บ่เอาเราว่า อ่าบัดนี้เราก็เลยเอาเขียน เลขหกตัวข้างหน้าเลขหกมันเลยเป็น หกหกหนึ่งซั่นเด้ อ่าเราว่าเอาตัวนี้นะ เราว่าสำนั้นก็เลยหงเมื่อขึ้นมา หงเมื่อขึ้นมาที่หงเมื่อนะครับเพราะว่านาฬิกามันปลุกตีสาม
ค่ะ
<laughs> โอ้ยก็นอนตื่น
พระอาจารย์ ฝันฝันแบบนี้กันบ่ค่ะพระอาจารย์กันกลับหัวบ่
ตื่นตีสามตัวมือ บ่กลับ
ฮะ
บ่ต้องบ่บ่ต้องบ่ต้องหันหัวขึ้นเด้อ อ่าบ่ต้องหันหัวขึ้น ตะเกา หันเว้าตามตะเกาเนาะ เว้าตามตะเกา เคยแม่นเด้อันลักษณะจังซี่
บ่ค่ะ
เออเคยแม่นกัน เพิ่นมาเขียนให้จังซี่เคยแม่น คันบ่คันบ่ฮู้จักคนเว้าเว้าง่ายๆว่า คันผู้มาบอกกัน ผู้มาเขียนให้บ่ฮู้จักเพิ่น จังซี่เคยแม่น ตรงโป๊ะเลยเด้ตะเกา
เคยเคยมาเขียนสามโตวแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
เพิ่นเคยมาเพิ่นเคยมาฮ้องให้ฟังแต่ก่อนน่ะเคยมาเคยมาบอกให้ฟังแต่ว่าบ่เห็นคน
ค่ะ ค่ะ
มีแต่เสียงแล้วก็บ่ฮู้จักว่าผู้มาฮ้องคือผู้ใด เคยออกตรงๆเป๊ะเลยเนี่ยสามโตตรงเป๊ะเลย
อืม โอ้สามโตวตรงมาห้อง
เออ มันมาบอกว่าเลขออกแล้วเลขออกแล้ว เห็นไปว่าออกตัวใดเพิ่นว่าออกตัวนั้น ออกเลย แต่ว่าบ่ฮู้จักคนได้ยินแต่เสียงบ่ฮู้ ในเสียงนั่นก็บ่ฮู้จักว่าเป็นเสียงผู้ใด ก็บ่เห็นตัวคน นี่ข้อสำคัญ อันนี้ก็คือกัน
อืม ค่ะ
บ่บ่บ่ฮู้จักหลวงหลวงปู่หลวงพ่อนั่นเป็นไผ แล้วก็บ่เห็นหน้าเพิ่นแนมตั้งแต่ช่วงหน้าอกเพิ่นลงมาหาหาหม่องเพิ่นนั่ง ครับแนมมองเลขเพิ่น
อ
แนมมองเลขเพิ่นเขียนบ่ได้ถามเพิ่นเด้
ืม เขียน ค่ะ
บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนหกหนึ่งหนึ่งแล้วก็ไปเอามือไปลูบออกตัวนั้น
เขียนใส่ดิน
ตัวสุดท้าย อ่าลูบออกว่าตัวนี้บ่เอาเพิ่นว่าซั่น แล้วเราก็มาเขียนไว้ข้างหน้าเขียนเลขหกไว้ข้างหน้า หน้าเลขหกมันเลยเป็นหก
หกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งสันเด
หกหก
มัน
หกหกหนึ่ง ที่แรกเขียนหกหนึ่งหนึ่ง
แม่น
แล้วลบเลขหนึ่งออกมาเขียนเลขหกใส่ข้างหน้าเป็นหกหกหนึ่งตัดให้หกหกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งพระอาจารย์บ่ให้กันเก้าเก้าหนึ่งมันบ่ค่ะ
บ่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 ให้กันบ่ให้กัน ตามตะเก้านี่ คันลักษณะบ่หูจักเพิ่นจังซี่ เคยแม่น
เคยออกสามโตนบ่ค่ะพระอาจารย์
เคยมาตรงๆเด้ เออเคยมาตรงๆเด้
อื
อันตาม
ม
ตามตะเก่าตามลัทธิเก่าเคยเคยฝันจังซี่สนอกว่า ก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าเออคันฝันดีจังซี่ก็เลยสิเว้าให้ฟัง
มันก็
สิเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ซะ
มันก็ตรงเลขสูตรอยู่แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์หนึ่งหก
เออมันตรงเลขสูตรอยู่เด้ล่ะ
หกหนึ่ง
ด้านหนึ่งมันเป็นหนึ่งกับสามด้านหนึ่งเป็นห้ากับหกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็หนึ่งห้าหนึ่งหกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เกิดมันเป็นหกหนึ่งสิบ่ โป๊ะซะบ่ นั่นเด้
<laughs> มันก็ไปได้ทุกอย่างแหละค่ะพระอาจารย์
นั่นแล้ว อาจารย์ว่า ยามมื้อเช้ามายามมื้อเช้ามาก็มาเบิ่ง มาเบิ่งสูตรเอ้ามันตรงมันตรงอยู่ตัวนี้ตรงสูตรอยู่
ฝันแตะมื้อใดค่ะพระอาจารย์
โอ้ฝันแต่มื้อวันศีลพุ่นล่ะ
โอ้ฝันวันพระ
แม่นแต่ว่าบ่เว้าให้ฟังมื้อ
คันเว้าคันเว้าก็สิ
มื้อวาน มื้อวานบ่เว้าให้ฟังก็เลยว่าบ่เว้าให้ฟังย้อนว่าย้านมันบ่เป็นวรรคเป็นตอน
มันสิปนกันกับเลขสูตร ค่ะ
เออก็เลยบ่เว้าให้ฟังก็เลยว่าสิเอาเอาเอามือลุ้นเถอะว่าซั่นนี่ก็ยังอดใจไว้อยู่เด้ว่าสิไปบอกวันที่สิบพุ่นเด้
<laughs> เพิ่นสิหาซื้อสลากได้บ่คะพระอาจารย์
เอ้ย แต่เลยมาคิดว่าเออหาเที่ยเพิ่นหาซื้อสลากบ่ได้ซั่นดอก ก็เลยว่าก็เลยบ่
เพิ่นในฝันเพิ่นบอกบ่ค่ะว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
เพิ่นบ่ได้บอกเด้
บ่ได้บอก
เออเพิ่นบ่ได้บอกว่าเป็นบนเป็นล่างเด้เพิ่นว่า อ่าเพิ่นบอกแต่เพิ่นเขียนให้แล้วก็อันเพิ่นเขียนให้แล้วว่าจังซั่นแล้วก็เลยหูเมื่อแม่ อ่าหูเมื่อย้อนนาฬิกาปลุกตีสาม
อ๋อ
เพราะว่าพระอาจารย์นี่ต้องตื่นตีสามทุกมื้อ ว่าสิเฮ็ดภารกิจแล้วอันนั้นอันนี้แล้วก็ไปบิณฑบาตพอดี
ค่ะ ค่ะก็กราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
ขอให้โชคๆมันๆสุขสุขคน
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะเพิ่นก็เป็นเลขความฝันนะคะ คลิปนี้เป็นความฝันนะคะฝันน้อยๆฝันบ่หลายนะคะฝันว่า พระมาเขียนเลขให้เขียนใส่ดินนะคะ ที่แรกก็เขียนหก หนึ่งหนึ่งแล้วก็ไปลบเลขหนึ่งออก มาเขียนข้างหน้าเป็นหกหกหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเฮาตัดให้แล้วตัดให้หกหกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพร เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาเลขความฝันพระมาเขียนเลขให้สามโตนะคะ